ตอนเช้าค่ะสายๆพี่น้อง สำหรับ หวยตำลาวแอดกับฝันแม่นแม่นเนาะฝัน ให้แต่วันอังคารผลพี่น้อง แปดเก้าเก้าแปดเนาะให้แต่วันอังคารปันนี้มี เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าขอวินสี่โตนะเพิ่นว่าขอวินสี่โตประมาณบ่ายสามกว่าๆแอดเข้าไป เบิ่งคอมเมนต์เนาะค่ะไปตอบคอมเมนต์เพิ่น เพิ่นว่าขอวินสี่ตัวหน่อย เพิ่นว่าแอดเพิ่นว่าเนาะแอดก็เลยจัดให้แอดก็ให้ไปเก้า แปดเก้าสามเข้า เต็มเต็มด้วย เก้าแปดเก้า นะคะเลขสามตัวถ้าคิดมุมมองมองดีๆก็คือเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่พี่น้อง เพราะว่าเก้าแปดเก้าเนาะอาจเฮาซื้อแยกก็เป็นเก้าแปดแปดเก้าแล้วก็เก้าเก้าก็ได้แต่ว่าแอดให้โดยตรงคือแปดเก้าเก้าแปด <coughs> สี่ตัวก็ ให้เก้าแปดเก้าสามเมื่อวานนี่บ่ายสามกว่า แอดไลฟ์สดบ่ได้ค่ะแอดไลฟ์สดบ่ได้เนาะเพราะว่า มันมีเหตุที่ว่าเพิ่นบ่ส่งออกแอดก็เลยไลฟ์สดบ่ได้นะคะพี่น้องก็เลยได้ลงแต่คลิป ลงแต่คลิปสั้นแล้วก็คลิปยาวให้เมื่อวานนี่ แต่ว่าเพิ่นสิส่งออกให้เพิ่นเอ่อ เอฟ ซี เห็นบ่เท่านั้นล่ะเนาะเมื่อวานนี้เนาะค่ะเข้าเต็มๆเข้าสามตัว บนเต็มๆเลยเก้าแปดเก้าที่ให้สี่ตัวหลักสี่ตัวไปวินสี่ตัวเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นขอมาแอดก็จัดให้เมื่อวานว่าสิบ่ทันได้ให้จำได้วินสี่ตัวนะพี่น้องเพิ่นขอมาแอดก็เลยจัดให้นะคะเมื่อวานนี้ก็เข้าอีหลีเพราะว่ามื้อวันวันจันทร์นะก็เข้าใช่ไหมชุดวิน ชุดวินที่แอดจัดให้นะเข้า นะคะ บัดนี้เพิ่นมาขอมาอีกแอดก็ได้จัดให้เมื่อวานนี้อีกเนาะสี่ตัวก็เข้าเต็มเต็มเลยพี่น้องสามตัวเก้าแปดเก้า แอดให้เก้าแปดเก้าสาม ผู้เพิ่นตัดเลนเพิ่นก็จะรู้เนาะ เพิ่นก็ได้เบิดละทั้งสองตัวทั้งตำสูตรตำลาวแอดก็ให้สูตรตำลาวก็เข้านะคะ สูตรตำลาวก็เข้าเราแอดแยกจับคู่มา ตัวสำคัญคือแปดเก้าเก้าแปดนั่นแหละ แอดบอกแต่วันอังคารผลค่ะก็เก้าแปดแปดเก้า เพราะฝันเห็นไปซอนดางแอดก็ลงคลิปบอกให้ฟังแล้วเนาะไปซอนดาง ได้กุ้ง ได้ปลาปลาคอตัวใหญ่ใหญ่ นะคะ ผู้เพิ่นตีมาเพิ่นก็ตีว่ากุ้งเป็นเก้าปลาเป็นแปดเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีแปดเก้าเก้าแปดคือกันกับแอดนั่นล่ะ นะคะ ก็ยินดีด้วยกับคนที่ถูกนะ แอดไลฟ์สดบ่ได้ค่ะ เพราะว่า เอ่อช่วงนี้ ส่งออกบ่ได้นะคะบ่รู้ระบบเพิ่นเป็นอิหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะแต่แอดก็ลงคลิปให้คือเก่าก็ไปเบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แอดก็สิลงสูตรตำลาวให้คือเก่าค่ะสิลงให้ก่อนคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ กดรอไว้โหลดเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยคนละสามแชร์ด้วยนะคะ